ต่อไปมาดูข้อที่ 4 กันนะครับ ข้อที่ 4 ถามว่าสารประกอบ 1 มีสูตรเคมีเป็น C3H6O เกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้ดังสมการ C3H6O บวก CO2 ใกล้เป็นได้เป็น 3CO2 บวก 3H2O มีอันนี้ต้องเป็น มีเดลต้า H นะครับ เท่ากับ1ลบ1,740 กิโลจูล โดยกำหนดให้ ชนิดอันนี้เป็นพลังงานพันธะของ ชนิดพันธะต่างๆ ที่มีพลังงานแตกต่างกันไป เป็นกิโลจูลต่อโมล แล้วก็โจทย์ก็ถามว่าจากข้อมูลข้างต้นข้อใดถูก ข้อ 1 สารประกอบนี้มีหมู่ฟังก์ชันเหมือนกับเอทานอล ข้อ 2 สารประกอบนี้มีหมู่ฟังก์ชันเหมือนกับคีโตน ข้อ 3 สารประกอบนี้มีหมู่ฟังก์ชันเหมือนกับอีเทอร์ แล้วก็ข้อ 4 เหมือนคาร์บอกซิลิกครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่อยากจะให้ น้องๆรู้จักการ รู้จัก DBE กันนะครับ DBE คืออะไร DBE คือ Double Bond Equivalent หรือว่าการคำนวณความ ไม่อิ่มตัว การคำนวณความไม่อิ่มตัวของสารประกอบนั้นๆครับ คือสูตรเนี่ยคือ DBE เนี่ยจะเท่ากับ จำนวนของ C ลบด้วยจำนวนของ H ส่วน 2 ลบด้วยจำนวนของ X ส่วน 2 ลบด้วยบวกด้วย จำนวนของ N ส่วน 2 บวกด้วย 1 ไอ x เนี่ย x คือสารประกอบพวกฮาโลเจน หรือพวกหมู่ 7 ครับ ก็ ตัวอย่างอย่างเช่น C4H8O อย่างเงี้ย หา DBE ปุ๊บก็จะได้เป็น 4 ลบ 8 ส่วน 2 คือ จำนวน H แต่ว่า O เนี่ยไม่นับใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องเขียน x ก็เป็น 0 ลบ 0 n ก็บวก 0 แล้วก็บวก 1 ข้างหลัง DBE เนี่ยเท่ากับ 1 แปลว่า สารประกอบตัวนี้มี DBE เท่ากับ 1 แล้วก็ ค่า DBE เนี่ยบอกอะไรได้บ้าง เหมือนเวลาเราช้อปปิ้งครับว่า DBE เนี่ยเหมือนเงินที่เรามี ส่วนสินค้าเนี่ยคือ อันนี้มีราคาเท่ากับ 1 ส่วนอย่างเงี้ยคือมีราคาครับ 2 คืออะไร อันนี้เนี่ยคือหมายความว่า ถ้าสารประกอบตัวนี้ซื้อพันธะมีตัง1บาท ซื้อพันธะคู่ไป1อันก็คือใช้ตัง1บาทไป อันนี้คือเป็นวง คือ ซื้อความเป็นวงไปก็ใช้ตัง1บาทเหมือนกัน ถ้าเกิดซื้อพันธะ3ก็ใช้ตัง2บาท เนี่ยครับก็ C4H8O เนี่ย มีตัง1บาทก็ซื้อได้1พันธะคู่หรือ1วง ยังไงก็1วงเนี่ยก็คือ หมายความว่า เป็นอย่างนี้ครับ1วง หรือ1พันธะคู่ที่เป็นอย่างนี้ แล้วจะมีตัวอื่นๆอีกมากที่แบบใช้หลักการว่า 1 มีตังเท่าไหร่ต้อง และการที่มีตังเท่านี้เนี่ยต้องซื้อพันธะพวกนี้ให้ตังหมดเลยนะครับ ก็1ก็ต้องบังคับว่าต้องมีตัวนี้1ตัวหรือไม่ก็ตัวนี้1ตัวนะครับ สมมติว่าเรามีตัง3บาท เราก็จะซื้อได้ทั้งหมดกี่แบบครับก็คือ พันธะคู่3อัน ไอเป็นความเป็นวง3อัน หรือพันธะคู่2อันวง1อัน พันธะคู่1อันวง2อัน หรือพันธะ3 1อันพันธะคู่1อัน พันธะ3 1อันวงวง1อัน นี่ครับก็เป็นหลักการในการเขียนไอโซเมอร์ที่ ทำให้น้อง มีความคิดเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ก็มาถึงโจทย์กัน โจทย์เขาบอกว่า C3H6O แล้วก็มาคิด DBE เลยครับ DBE ของ C3H6O เนี่ยก็ จากสูตรของ DBE เนี่ย ก็จะได้ว่า C3 ก็มีคาร์บอน3ตัวลบกับไฮโดรเจนหาร2ลบกับ X คือฮาโลเจนหมู่7ไม่มี N ก็ไม่มี บวก1จะได้เป็น dB เท่ากับ1 dB เท่ากับ1หรือมีเงิน1บาทเนี่ยเราจะซื้ออะไรได้บ้างก็ซื้อ1พันธะคู่หรือ1วงได้ ครับ ก็มาดูคำถามเขาว่าเขาถามอะไร1ถามว่า มีบวกฟังก์ชันเหมือนเอทานอลเราก็ต้องวาด C3H6O ที่มีตัง1บาท ให้เป็นเอทานอลให้ได้ ก็คือวาด พันธะคู่ตรงนี้กับตรงนี้ คือไม่มีความสำคัญเพราะว่า เมื่อเรามาคิดพันธะแล้วเนี่ย จำนวนพันธะที่ ทำเนี่ยก็จะเท่าเดิมหรือไม่ก็เดี๋ยวพี่จะคิดให้ดูครับว่าเหมือนกัน เพราะพันธะที่ C จากกับ C เนี่ย C ตัวนี้จากกับ C ตัวนี้ก็เหมือน C ตัวนี้จากกับ C ตัวนี้ครับ ครับ แล้วก็จะมีไฮโดรเจนตรงนี้ด้วย ครับต่อไปคือการที่วาดเป็นคีโตน คีโตนแล้วก็วาด ให้มันมี1พันธะคู่หรือว่า1วง ก็จะได้เป็น อย่างนี้ครับ ต่อไปเป็นอีเทอร์ อีเทอร์ก็คือ ของก่อนหน้านี้พี่ลืมบอกไป น้องๆบางคนอาจจะไม่รู้จักหมู่ฟังก์ชันว่าแต่ละอันเนี่ยคืออะไร ก็มาดูกันว่า หมู่ฟังก์ชันของออร์แกนิกเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 หมู่ อันนี้คือแอลเคน พันธะคู่คือแอลคีน พันธะ3คือแอลไคน์ ถ้าเป็นวงที่มีพันธะคู่สลับกันอย่างเงี้ย จะเรียกว่าอะโรมาติก ก็ ถ้าเกิดเป็น OH จะเรียกว่าแอลกอฮอล์ เปลี่ยน H เป็น R แทน จะเรียกว่าอีเทอร์ มี C double bond O แล้วก็ H จะเรียกว่าแอลดีไฮด์ C double bond O แล้วเปลี่ยน H เป็น R จะเรียกว่าคีโตน C double bond O เปลี่ยนเป็น OH จะเรียกว่าคาร์บอกซิลิก เปลี่ยน OH เป็น OR จะเรียกว่าเอสเตอร์ เป็น NH2 หรือ NHR หรือ NR2 จะเรียกว่าเอมีน เป็น R C double O NH2 หรือ NRH หรือ NR2 ก็เป็นเอไมด์ ไอ R เนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยว่า R คืออะไร R คืออะไรก็ได้ที่เป็นประกอบด้วยสารประกอบ ที่มีคาร์บอนนะครับ อย่างเช่น อาจจะเป็น CH3 CH3 CH2 CH3 CH2 CH3 อะไรเงี้ยก็ได้ครับ เหมือนเป็นแบบ อะไรก็ได้ที่มาติดกับตรงนี้ ที่ต้องเป็นสารประกอบออร์แกนิกด้วยนะครับ แล้วก็ ไอเอมีนเนี่ยที่มันมี3อันเนี่ย เพราะว่า อันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า primary amine อันนี้เป็น secondary amine tertiary amine อันนี้เหมือนกันครับ primary amine secondary amine และ tertiary amine คือเอมีนแบบปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ อันนี้ก็เหมือนกัน เอไมด์แบบปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ ก็พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็มาดูอีเทอร์ อีเทอร์คือ R ขีด O ขีด R ซึ่งอีเทอร์ที่เขาบอกมาเนี่ยจะไม่มีพันธะคู่เลย แต่ว่าเราต้องบังคับซื้อพันธะคู่หรือวงไปหนึ่งวง เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดี พันธะคู่เราซื้อไม่ได้เพราะว่า อีเทอร์เนี่ยมันจะไม่มีหมู่ที่เป็นพันธะคู่เลย เราก็เลยเลือกที่จะซื้อวงแทน คือการที่เป็นวงนี้ครับ นี่ครับเป็นอีเทอร์แล้ว นี่เป็น R ฝั่งนี้ก็เป็น R ครับ ต่อไปสุดท้ายคือคาร์บอกซิลิก คาร์บอกซิลิกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ R C double O แล้วก็ OH จากตามภาพเนี่ยก็คือจะได้เป็นอย่างนี้ครับ ครับก็ลืมบอกน้องๆไปเลยว่าไอ้ที่พี่ไม่เขียน C เนี่ยคือพี่ละเอาไว้คือตรงที่เป็นจุดที่มันเส้นมันตัดกันเนี่ยตรงเนี้ย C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  หรือคาร์บอนเนี่ยครับนี่ ครับต่อไปก็มาถึงการคำนวณนะครับว่าการคำนวณเนี่ยก็เริ่มจาก delta H สูตรพวก การ ที่มันมีพลังงานพันธะเนี่ย สูตรของมันคือ delta H ของปฏิกิริยาเนี่ย เท่ากับ delta H ของ สาร ตั้งต้นลบ delta H ของผลิตภัณฑ์ ครับ ก็เรามาดูสารตั้งต้นเลยก็คือเป็น พลังงานของ C3H6O ถูกไหมครับ แล้วก็พลังงานของ 4 เท่าของออกซิเจน ออกซิเจนเนี่ยลืมไปต้องวาดรูปก่อน O เป็นอย่างนี้ C เป็นอย่างนี้ H น้ำก็เป็นอย่างนี้ 4 เท่าของออกซิเจนเนี่ยคือ เนี่ยครับ500คูณ4ลบกับผลิตภัณฑ์ก็คือ 3 คูณกับ C double O คืออันนี้ 800 แล้วก็ 1 คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะมี 2 พันธะ ก็คือต้องคูณ2 2คูณ800 ต่อมาก็ บวกอีกตัวคือ 3 ที่เป็นเลขดุลคูณกับจำนวนแขน คือ 2 แล้วก็ OH ที่มีพลังงาน 460 อันนี้เนี่ยจะเท่ากับลบ 1,740 นะครับ ก็ถ้าเกิดแก้สมการ อันนี้ก็เป็นลบ C3H6O เนี่ยจะเท่ากับ จะได้ถ้าเกิดลองคิดเลขดูแล้วเนี่ยจะได้เป็น 3,820 ครับ 3,820 เนี่ยคือพลังงานของ C3H6O เพราะนั้นที่เราต้องทำเนี่ยคือ หา ว่าไอ้4ตัวเนี้ยมีอะไรที่มีพลังงานเท่ากับ 3,820 พอดีบ้างครับ อันนั้นอาจจะเป็นคำตอบครับ ก็ มาดูกันเลยตั้งแต่อันแรก เอทานอล มี C ที่ต่อกับ H เนี่ย 1 2 3 4 5 เป็น 5 คูณ C ที่ต่อกับ H บวกกับ C ที่ต่อกับ C คือ 1 2 แล้วก็จะมี C ที่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ C ที่ต่อกับ C เนี่ยจะมีแค่ตัวเดียว แต่ว่า C ที่ต่อกับ C ที่พูดไปเมื่อกี้คือ single bond ส่วน double bond ก็อีกอันหนึ่ง แล้วก็บวกกับ ตอนนี้ก็มี5แขนแล้ว 1 2 3 4 5 C ที่ต่อกับ C C ที่ double bond กับ C แล้วก็ C ที่ต่อกับ O แล้วก็ O ที่ต่อกับ H C ที่ต่อกับ O แล้วก็ O ที่ต่อกับ H เท่ากับ 2,050 บวกกับ C ที่ต่อกับ C ก็คือ 340 บวกกับ C double bond C 610 บวก CO เป็น 360 บวกกับ OH 460 ก็ถ้าเกิดบวกกันแล้วเนี่ย 2,050 บวก 340 บวก 610 บวก 360 บวก 460 จะได้เป็น 3,820 ครับ ซึ่งเท่ากับอันนี้เลยที่โจทย์ต้องการ 3,820 ก็คือข้อนี้ตอบข้อ 1 เลย ส่วนข้ออื่นถ้าเกิดน้องอยากลองคิดดูก็ลองมาคิดดูครับ แต่ว่าคำตอบที่ถูกอ่ะจะเป็นข้อ 1 ข้อนี้เนี่ยต้องเริ่มต้นจาก การที่เราวาดโครงสร้างของโจทย์ของคำถามให้เป็นก่อนว่า เป็นยังไงได้บ้าง เสร็จแล้วก็มานับพันธะ นับพันธะเป็นพลังงาน แล้วก็คำนวณพลังงานจากสูตร delta H ของปฏิกิริยาเท่ากับ delta H ของสารตั้งต้น ลบ delta H ของผลิตภัณฑ์ เราจะได้ว่า delta H ของไอ พลังงานพันธะของอันเนี้ย จะเท่ากับ 3,820 จากการแก้สมการ แล้วก็มาดูว่าที่ของ โจทย์เนี่ยอะไรบ้างที่มีพลังงาน 3,820 ครับ ก็จะได้ว่าไอเอทานอลเนี่ย จะมี 3,820 พอดีเลย ก็จะได้เป็นข้อ 1 เป็นคำตอบครับ